ชีวิตล่าสุดน็อตทีหลังผ่านมรสุมกราบรถ น็อตอัครณัฐ อริยฤทธิ์วิกุล ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นที ได้หลั่งน้ำตาให้กับบทเรียนชีวิตแสนแพง เมื่อเขาได้ยอมให้อารมณ์ชั่ววูบนำทาง และเพียงเสี้ยววินาที ก็สร้างความเสียหายเกินจะประเมินค่า แน่นอนไม่ใช่คดีทางแพ่งที่มีการไกล่เกลี่ยจนจบ ย้อนไปในวันเกิดเหตุต้นเรื่องจากวันที่ 6 พฤศจิกายน 2559 ที่มีคนแห่แชร์คลิปหนุ่มตบมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาเฉี่ยวรถมินิคูเปอร์ที่หน้าโรบินสันบางรัก โดยในคลิปนั้นมีผู้ชายสองคนใส่เสื้อสีขาว พร้อมกับดึงลงมาจากรถ จากนั้นพากันเดินข้ามไปยังที่ท้ายรถมินิคูเปอร์สีเหลืองที่จอดอยู่ข้างทาง และมีปากมีเสียงกัน ถึงขั้นทำร้ายร่างกายคนขับมอเตอร์ไซค์พร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งภายหลังทราบว่าเป็นน็อต OIC ที่ได้ตะคอกมาหลายครั้งว่า กราบรถกูที่สุดคลิปนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตกันอย่างกว้างขวางในทำนองตำหนิว่ากล่าวถึงการแสดงพฤติกรรมและทำเกินกว่าเหตุ กระทั่งเวลาต่อมาน็อตอัครณัฐ อริยฤทธิ์วิกุล หรือที่รู้จักกันในวงการน็อตเวคคลับ ดารานักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง จึงออกมาเปิดเผยตัวว่าเป็นคนในคลิป โดยเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ยานนาวา เนื่องจากคู่กรณีคือกิติศักดิ์สิงโต อายุ 25 ปี ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ไปแจ้งความไว้ ต่อมาทั้งคู่ได้พูดคุยกันและเล่าเหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ฟัง ทั้งคู่ได้กล่าวขอโทษซึ่งกันและกัน น็อตได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ตึกแกรมมี่ชั้น 30 โดยระบุทั้งน้ำตาว่า ผมไม่ได้มาสร้างภาพเป็นคนดี ทุกอย่างอยู่ที่ใจของผม ผมตั้งใจทำมันออกมา แต่การกระทำแค่1 นาทีครั้งนั้น อย่าเอาเรื่องนี้มาตัดสินผมเลย หากแต่ภาพลักษณ์และภาพจำของตนเองในสายตาของประชาชน คือสิ่งที่สูงค่ามากกว่าและจะวัดราคาไม่ได้ ภายหลังน็อตถูกต้นสังกัดยกเลิกสัญญา ถอดรางวัลคนดีตัวอย่างออกไป พร้อมกับฉายาน็อตกราบรถ ที่ไม่รู้ว่าจะติดตัวเขาไปอีกนานแค่ไหน เรียกว่าเป็นบทเรียนที่แสนแพง แต่อย่างไรก็ตามชีวิตใหม่ของเขาในตอนนี้กำลังเริ่มใหม่ และกำลังเริ่มต้นครอบครัว กับว่าที่เจ้าสาวอีฟอรัชพร เข้าเฝ้าขอพร สมเด็จพระสังฆราช เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 21 ธันวาคม 2563 พิธีกรหนุ่มน็อตที หรือชื่อเดิมน็อตอัครณัฐได้ควงว่าที่เจ้าสาวอีฟอรัชพร จูงมือเข้าเฝ้าถวายสักการะ สมเด็จพระสังฆราช โดยหนุ่มน็อตได้โพสต์ภาพแห่งความประทับใจลงในไอจีส่วนตัว พร้อมข้อความว่า ถือว่าเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิต ข้าพเจ้า นายที อริยฤทธิ์วิกุล และนางสาวอรัชพร ธีนพงศ์ได้เข้าเฝ้าถวายสักการะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อกราบขอพร และรับประทานน้ำพระพุทธมนต์ ณ วัดราชบพิตร สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร และทั้งคู่นั้นมีกำหนดเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 24 มกราคม 2564